สวัสดีครับเรื่องดังหลังข่าวกับผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศนะครับวันนี้วันพุธที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับทักทายคุณผู้ชมที่กำลังดูเราทั้งทางทีวีช่อง สอง NBT2HD รับชมผ่านทางเว็บไซต์นะครับ โอ ที ที พี อาร์ ดี แล้วก็ที่รับชมผ่านทางเพจ Facebook นะครับเพจ Live NBT2HD สวัสดีพี่สำเริงพี่มานะพี่สบายทองพี่เพชรชรานะครับเข้ามาทักทายกันได้พูดคุยคอมเมนต์กันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความคืบหน้ากับเหตุการณ์ยิงในศูนย์การค้าสยามพารากอนจนทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บกันอยู่นะครับสุดท้ายครับเหตุการณ์นี้จบลงด้วยผู้ก่อเหตุได้ยอมวางอาวุธแล้วก็ให้ตำรวจเข้าควบคุมตัวจากนั้นถูกนำตัวไปสอบปากคำที่สน.ปทุมวันและทางเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์พื้นที่จุดเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนการดำเนินการกับผู้ก่อเหตุครับหลังพาไปสอบปากคำที่สน.ปทุมวันเมื่อคืนนี้มีพ่อแม่และสหวิชาชีพรวมอยู่ด้วยครับเพราะว่าเป็นเด็กนะฮะยังไม่สามารถให้การเป็นชิ้นเป็นอันได้ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่เองก็เข้าตรวจค้นบ้านพักย่านเพชรเกษมของผู้ก่อเหตุด้วยพบปืนบีบีกันล้อหุ่นสงครามแบบ เอ็ม สี่ พบกระสุนปืน เอ็ม สิบหก กระสุนปืนลูกซองและกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรจำนวนมากในห้องนอนของผู้ก่อเหตุรวมทั้งเป้ายิงปืนด้วยซึ่งผ่านการใช้งานมาแล้วอยู่ภายในบ้านจากการสอบสวนนะครับผู้ปกครองของผู้ก่อเหตุนั้นยังไม่ทราบว่าของกลางทั้งหมดบุตรชายนำมาจากไหน ข้อมูลจากพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกท่านเปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นนั้นได้ดำเนินคดีทั้งหมดห้าข้อหาได้แก่ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนพยายามฆ่ามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตและยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตส่วนจะมีข้อหาอื่นๆตามมาหรือไม่อย่างไรอยู่ในระหว่างการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับนอกจากนี้ครับยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนด้วยว่าผู้ปกครองเองจะเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กด้วยหรือเปล่าขณะที่การตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่สน.หลักสองซึ่งก็พบเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากในบ้านพักของผู้ก่อเหตุนั้นนะครับจะมีการแยกดำเนินคดีเป็นอีกหนึ่งคดีส่วนช่วงสายที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่เองได้เข้าควบคุมตัวผู้ก่อเหตุส่งศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเพื่อทำการไต่สวนก่อนจะยื่นคำร้องต่อศาลฝากขังไปฟังผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกพูดถึงเรื่องนี้ครับ
นำเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อวานนี้นะครับในการจับกุมเนี่ยเป็นการจับกุมความผิดซึ่งหน้านะครับซึ่งตำรวจผู้จับกุมก็ได้กล่าวหาไว้ห้าข้อหา นะครับก็คือฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่า มีอาวุธปืนนะครับ พกพาโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็ยิงปืนในที่สาธารณะนะครับซึ่งจากการสอบสวนถ้าสมมุติว่ามีพยานหลักฐาน พาดพิงนะครับหรือมีข้อหาที่จะสูงขึ้นเดี๋ยวก็มีจะมีการกล่าวหาดำเนินคดีต่อไป
ในการสอบปากคำเบื้องต้นนะคะพอจะบอกได้ไหมคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานก่อนก่อนที่เราจะสอบปากคำเนี่ยเนื่องจากว่าเป็น ผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนนะฮะมันก็มีวิธีการที่จะต้อง มีผู้ร่วมสอบสวนนะครับมีนักจิตวิทยา นะครับมีอัยการมีผู้ได้รับความไว้วางใจนะมาร่วมสอบสวนเนี่ย แต่ว่าเมื่อวานก่อนที่จะสอบสวนเนี่ยนะครับเราได้เอา ทีมงานของ อะไรจิตแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับมาซักถามเบื้องต้นแล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วเนี่ย เนื่องจากว่า จากคำพูดนะครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ย ยังให้การวกวนครับไม่เหมือนคนปกติ นะครับก็เชื่อว่าจะมีอาการทางจิตนะครับ เราก็เลยเลยส่งตัวให้ ทางทีมจิตแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจให้ใช้นะครับ ทางแพทย์ก็ยืนยันมาแล้วว่าขณะนี้ เหมือนกับว่ายังไม่พร้อมที่จะต่อสู้คดีนะครับการสอบปากคำก็เลยยังต้องชะลอไว้ก่อน นะครับ
ได้คุยกับพ่อแม่บ้างหรือยังคะพ่อแม่ของผู้ก่อก่อเหตุอะค่ะ
ก็คุยไว้เบื้องต้น
กระบวนการสอบปากคำจะเริ่มได้เมื่อไหร่ยังไงอะคะตามขั้นตอน
คือนำเรียนฮะว่าวันนี้ขณะนี้เราอยู่ระหว่างเดินทางนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเยาวชนเนี่ยไปไต่สวนการจับกุมตามกฎหมายนะครับแล้วก็ยื่นคำร้องขอผัดฟ้องฝากขัง
เขาที่คุยกับพ่อแม่เนี่ยค่ะพ่อแม่เขารู้เรื่องไหมคะหรือยังไง
จะมีนำตัวไปรักษา
พ่อแม่เขาพูดว่าอะไรบ้าง
ได้ข้อมูลอะไรจากพ่อแม่ไหม
ขอขอขอเป็นเรื่องในสำนวนแล้วกันนะครับ
จะมีนำตัวไปรักษาก่อนที่จะไปไต่สวนอีกครั้งไหมครับ
ก็เนี่ยครับก็ขึ้นอยู่เราก็เอาความเห็นแพทย์ประกอบในคำร้องฝากขังนะครับส่วนว่าหลังจากนี้ถ้า แพทย์ที่ เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับประเมินแล้วว่าเขาสามารถต่อสู้คดีได้เราก็จะนำสู่เข้าในกระบวนการสอบสวนต่อไปครับ
ด้านร้อยตำรวจเอกทันอมรหนูนารองสารวัตรปราบปรามสน.ปทุมวันตำรวจคนนี้ครับเป็นคนที่เข้าไประงับเหตุนะฮะเล่าให้ทีมข่าวฟังด้วยครับว่าเมื่อทราบว่าเกิดเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นและผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปีก็เลยอาสาขอเข้าไประงับเหตุทันทีแม้จะไม่ใช่ชุดปฏิบัติการพิเศษแต่ก็เคยฝึกอบรมหลักสูตรเผชิญเหตุ Active Shooter มาแล้วหลายหลักสูตรนะครับประกอบกับหากปล่อยให้เวลาผ่านไปเนิ่นนานนี่อาจจะเกิดความสูญเสียเพิ่มขึ้นไปฟังร้อยตำรวจเอกทันอมรเล่าให้ฟังในเรื่องนี้ครับ
คือภารกิจของผมเองเนี่ยครับผมก็จบหลักสูตร Active Shooter นะครับคือ
อืม
ต้องหยุดคนร้ายเร็วที่สุดครับคือ
อืม
หยุดการฆ่าคนร้ายนะครับทำยังไงก็ได้ต้องหยุดให้ได้เพราะว่าแค่เพียงไม่กี่วินาทีก็อาจจะมีการบาดเจ็บหรือล้มตายเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
ผมเองก็ต้องต้องทำทุกวิธีทางเพื่อหยุดคนร้ายได้ครับ
สิ่งสำคัญในเมื่อวานเลยที่เราจะต้องนำมาใช้จากการที่ฝึกมาตลอดเนี่ยคืออะไร
ก็ยุทธวิธีครับยุทธวิธีนะครับยุทธวิธีในการเข้าปฏิบัติการนะครับ การมียุทธวิธีในการปฏิบัติเนี่ย ทีมงานจะไม่สับสนนะครับจะรู้หน้าที่ของแต่ละคนว่าใครต้องทำอะไรตรงไหนยังไงนะครับถ้าเราไม่ฝึกมาเราไม่เรียนรู้เราไม่ปฏิบัติเป็นทีมหรือต่างคนต่างปฏิบัติเนี่ยมันก็จะสับสนนึกออกไหมฮะเช่นยกยกตัวอย่างว่า
อืม
พอไปเจอคนร้ายปุ๊บอีกคนหนึ่งต้องการมุ่งหน้าเดี๋ยวจะจับอย่างเดียวนะครับโดยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยปืนที่เขาวางไปแล้วอาจจะมีกระบอกก็ได้อะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะมีคนร้ายอีกคนแต่ถ้าเราผ่านการฝึกมานะครับผ่านการเป็นทีมเนี่ยหัวหน้าชุดเหมือนผมเนี่ยก็ต้องวางระบบในทีม
อืม
ว่าเมื่อเจอเหตุเจอคนร้ายเนี่ยใครมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ
อืมอืม
เราก็ไม่อยากใช้ความรุนแรงกับเด็กนะครับ
อืม
แต่ก็ในขณะเดียวกันถ้าเกิดในขณะที่เจอตัวเขา ผมเองก็ต้องใช้ยุทธวิธีขั้นเด็ดขาดเหมือนกันเพื่อหยุดยั้งคนร้ายนะครับ
ในกระบวนการเจรจาเนี่ยค่ะ เรามียุทธวิธีในการพูดคุยกล่อมเกลายังไง อันนี้ได้ฝึกมาด้วยไหมคะ
ก็ถามว่ามีการฝึกไหมมันก็ไม่ได้อยู่ในหลักสูตรนี้นะครับ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานของเราและก็ประสบการณ์กับการเรียนรู้การหลักสูตรการเจรจาต่อรองอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำให้เรามีความสามารถหรือว่าความคิดในการที่ จะหยุดเหตุการณ์โดยการเจรจาครับบางครั้งเนี่ยหรือเราเริ่มจากมาตรการเบาไปหาหนักครับคือไม่ใช่ว่าไปถึงก็ต้องยิงเลยหรือว่าต้องทำร้ายเลยนะครับเราก็ต้องใช้จาก ขั้นตอนที่น้อยไปหามากนะครับ
อืม
การใช้กำลัง
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบศูนย์การค้าสยามพารากอนตั้งแต่ช่วงเช้าครับทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจบริเวณโดยรอบเนี่ยทางห้างเองยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะครับแต่ยังคงมีการปิดพื้นที่บางจุดในการให้บริการนะครับอย่างเช่นร้านแบรนด์เนมในชั้น เอ็ม ก็ยังปิดอยู่เพราะว่าเขาได้รับผลกระทบมีการปิดปรับปรุงภายในร้านขณะเดียวกันในพื้นที่ของทางเข้าออกห้างก็มีการตรวจตราที่เข้มข้นเลยครับโดยต้องเดินผ่านเครื่องสแกนวัตถุซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยืนกำกับทางเข้าออกด้วยขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติยังคงเดินทางมาใช้บริการภายในห้างอย่างต่อเนื่องด้วยครับด้านผู้ประกอบการร้านอาหารในชั้น จี เขาเล่าเหตุการณ์ด้วยคุณผู้ชมว่าเมื่อวานนี้หลังจากได้ยินเสียงดังคล้ายปืนหลายครั้งครั้งแรกนะครับเข้าใจว่าเป็นเสียงของเครื่องใช้ไฟฟ้าขัดข้องหรือเปล่าอย่างไรแต่เมื่อได้ยินครั้งต่อไปคือครั้งที่สองครั้งที่สามพร้อมกับมีคนตะโกนบอกว่ามีคนยิงกันมีการยิงกันก็ได้พยายามหนีออกจากตัวห้างยืนยันว่าปกติแล้วทางห้างนั้นจะมีการตรวจค้นพนักงานที่ทำงานภายในห้างสรรพสินค้าอยู่แล้วซึ่งวันนี้ก็พบว่าการดูแลรักษาความปลอดภัยมีความเข้มงวดมากขึ้นไปฟังเสียงผู้ประกอบการร้านอาหารในห้างดูครับ
คือตอนนั้นนะก็คือว่าเตรียมของกันอยู่ที่ร้านนะคะคุณพี่ก็ถือว่าเราก็ทำงานกันปกติแล้วพอได้ยินเสียงอันแรกปึ้งทุกคนก็คือแบบ ยังยังไม่ได้อะไรแล้วก็มันมีเหมือนมาปึ้งปึ้งกลับมาอีกสองรอบอะค่ะแล้วก็มีคนเสียงคนตะโกนว่าแบบมีมีคนยิงกันอย่างเงี้ยค่ะเขาไล่ยิงกันเขาไล่ยิงกันค่ะแล้วเราก็คือแบบเขาก็บอกว่าปิดประตูทางเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้เอาแล้วเราอะมันจะมีประตูพนักงานนะคะเราก็คือรีบกันออกไปพนักงานค่ะจังหวะนั้นทุกคนคือชุลมุนกันแล้วก็หากันไม่เจอเลยอะค่ะ
อืม ตอนนั้นที่เราได้ยินปั้งแรกเนี่ยเรารู้เลยไหมคะว่ามันคือเสียงปืน
ไม่รู้ค่ะพี่เพราะแบบบ้างแรกคือเรายังคิดว่าแบบมันเป็นการขัดข้องหรือไฟระเบิดหม้อแปลงระเบิดหรืออะไรหรือเปล่าคือใจอ่ะมันยังไม่ได้คิดถึงปืนตอนนั้นนะคะแต่พอแบบมีเสียงคนตะโกนแล้วเราสับสนแล้วสติสตังเราหายไปหมดแล้วอะค่ะนั่นแหละแล้วเราก็เลยสติแตกแล้วพอวิ่งออกมาคือเราอะเหมือนเจอวินมาพอดี
อืม
คือว่าหลายๆคนอะวิ่ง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 แล้วเราเจอวินอะเราก็คือแบบขึ้นมาค่ะออกมา
อืม อืมเราร้านของเราเองอยู่ในชั้นอะไรอะ
ค่ะ ชั้นจีค่ะตรงกูเม่อีทอะค่ะ
อืมจุดนั้นแต่เราได้มีเอ่อคนร้ายเขาได้ลงมาข้างล่างไหมคะ
ไม่เห็นนะคะ
อืม
ค่ะไม่เห็นแล้วคือไม่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ใจตอนนั้นคิดว่ามันอยู่ใกล้มากเพราะว่าคือเสียงอะดังคิดว่าแบบใกล้ๆตรงนี้แล้วตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือแบบเหมือนกับว่าทุกคนอะวิ่งวิ่งออกประตูตรงนั้นกันก็คือแบบพากันแบบทั้งผลักทั้งอะไรอะค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เองนะครับก็มีงานอีเวนต์ใหญ่จัดขึ้นที่สยามพารากอนด้วยในงานเนี่ยมีท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเข้าร่วมงานท่านนายกรัฐมนตรีแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอส่งกำลังใจให้กับญาติของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นเหตุการณ์สุดวิสัยไม่สามารถควบคุมได้แต่เชื่อว่าศูนย์การค้าและเจ้าหน้าที่รัฐพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปฟังท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับก็ เป็นสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงก็ขอส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยแล้วก็แสดงความเสียใจกับ ญาติของผู้เสียชีวิต ทางสถานที่ สยามพารากอนผมเชื่อว่าจากการที่ได้พูดคุยแล้วได้ทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็ได้มีมาตรการในการ ป้องกันแล้วก็ดูแล หลังจากที่เกิดเหตุได้อย่างดีนะครับก็ขอขอบคุณ วันนี้ก็ งานนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไป เมื่อคืนนี้หลังจากที่ผมได้มา พูดคุยกับ ผู้บริหารของสยามพารากอนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่นี่เมื่อเวลาประมาณใกล้ๆสองทุ่มนะครับได้รับแจ้งได้รับรายงานอย่างละเอียดแล้วผมเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาได้เยี่ยมผู้ป่วยนะครับที่จุดนั้นเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬานะครับได้มีการสั่งการให้ดูแล คนเจ็บอย่างเต็มที่ได้มีการบอกกับทาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่าทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเนี่ยท่านได้ทรง มีให้ให้ความ อนุเคราะห์ในการให้ให้คนป่วยเนี่ยอยู่ในอยู่อยู่ในความดูแลของท่านนะครับซึ่งทุกๆคนก็ปลาบปลื้มปิติ แล้วก็ระหว่างนั้นก็ได้มีการต่อสายถึงท่านทูตจีนนะครับเพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทยได้ทำทุกอย่างที่ดีที่สุดเพื่อที่จะ ทำให้ผู้ป่วยได้ได้ได้รับการดูแลที่ดีที่สุด นะครับตรงนี้แล้วก็ได้มีการตามญาติผู้ป่วยอีกนะครับได้ประสานงานกับทางผู้บัญชาการท่องเที่ยวนะครับซึ่งได้ได้ในในที่สุดประมาณใกล้ๆสี่ทุ่มก็ได้เจอญาติแล้วแล้วได้มีการประสานให้เข้ามาเจอกันแล้วก็ได้มีการรายงานท่านทูตจีนไป
เช่นเดียวกับนางชฎาทิพย์จูตระกูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทสยามพิวัฒน์จำกัดท่านแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับผู้บริหารและก็พนักงานได้ดำเนินการระงับเหตุอย่างสุดความสามารถรวมถึงอพยพกลุ่มลูกค้าออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดและรักษาความปลอดภัยให้แก่ร้านค้าและพนักงานที่มีอยู่ในอาคารขณะนั้นไม่ต่ำกว่า สองหมื่น คนสำหรับความสูญเสียที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบเป็นวงกว้างไม่สามารถประเมินค่าได้สยามพารากอนขอขอบคุณทุกกำลังใจท่ามกลางวิกฤตนี้และขอน้อมรับคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนาป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกจากนั้นนะครับได้ร่วมกันยืนไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตเป็นเวลาหนึ่งนาทีไปดูบางช่วงบางตอนครับ
ขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเราในฐานะคนไทย ที่จะต้องช่วยกันปรับปรุง และดูแลสังคมและเยาวชนของเรา ให้กลับสู่วัฒนธรรมแห่งความรักความเอื้ออาทร เช่นที่เคยเป็นมา ในโอกาสนี้สยามพารากอนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกท่าน ดิฉันขอเรียนเชิญทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ร่วมยืนและตั้งใจสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที เพื่อไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตร่วมกันค่ะ ขอความกรุณายืนนะคะทุกท่านอยู่ในความสงบหนึ่งนาทีเพื่อไว้อาลัยค่ะ
ขณะที่หลายหน่วยงานนะครับต่างออกมาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการออกแถลงการรวมทั้งขอให้สังคมหยุดเผยแพร่ภาพและข้อมูลส่วนบุคคล ของผู้ก่อเหตุและครอบครัว คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับท่านออกมาแถลงการ ขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อครอบครัวและญาติมิตรของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บซึ่งเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุสะเทือนขวัญมีความเสี่ยงสูงที่ผู้คนจำนวนมากจะได้รับผลกระทบ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับหลังเกิดเหตุก็มีการเผยแพร่และส่งต่อภาพที่เป็นการเปิดเผยอัตลักษณ์ตลอดจนข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ก่อเหตุและครอบครัวอย่างแพร่หลายในสื่อสังคมออนไลน์อาจนำไปสู่การตีตราและสร้างความเกลียดชังในสังคมโดยไม่ได้คำนึงถึงสิทธิความเป็นส่วนตัวและสิทธิในชื่อเสียงเกียรติยศของบุคคลอีกทั้งยังขัดต่อหลักอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่บอกว่าเด็กมีสิทธิที่จะได้รับการเคารพในความเป็นส่วนตัวในทุกขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมและแม้แต่ในกระบวนการชั้นพิจารณาก็สมควรจะต้องหลีกเลี่ยงการแสดงตัวเด็กต่อสาธารณชนโดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับรูปประพันธ์สันฐานชื่อและห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสารสนเทศประเภทใดรวมทั้งข้อมูลของเด็กและผู้ปกครองโดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจชื่อเสียงเกียรติคุณและสิทธิประโยชน์อื่นใดด้วยทางกสมคือกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติครับได้เรียกร้องให้สังคมเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์นั้นตลอดไปจนสื่อสารมวลชนหยุดเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่เปิดเผยอัตลักษณ์และข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กผู้ก่อเหตุและครอบครัวจนใช้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการนำเสนอข่าวสารที่สืบเนื่องจากกรณีดังกล่าวแล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการนำเสนอรายละเอียดของเหตุรุนแรงหรือข้อมูลอันเป็นการซ้ำเติมความสูญเสียของผู้เสียหายด้วยเช่นเดียวกับทางคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่ได้แนะนำสื่อมวลชนเกี่ยวกับทิศทางการสื่อสารเพื่อตัดวงจรการลอกเลียนแบบเหตุการณ์ความรุนแรงและเพื่อลดผลกระทบทางจิตใจต่อผู้เกี่ยวข้องและสังคมโดยรวมโดยระบุบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือการเปิดเผยชื่อภาพเครื่องแบบอาวุธเรื่องราวส่วนตัวประวัติและแรงจูงใจในการก่อเหตุของผู้กระทำผิดรวมถึงการสื่อความในลักษณะที่ทำให้ผู้ก่อเหตุดูเท่ดูเก่งเช่นการใช้คำบรรยายพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุว่าอุกอาจซึ่งกรณีนี้อาจจะมันเป็นการแสดงความเท่ในสายตาของผู้ที่นิยมความรุนแรงควรหลีกเลี่ยงครับนอกจากนี้ยังรวมถึงการรายงานเน้นจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนผู้บาดเจ็บโดยมีการเปรียบเทียบว่าครั้งนั้นเกิดมีคนเสียชีวิตเท่านั้นมีคนบาดเจ็บเท่านี้มากกว่าหรือน้อยกว่าอย่างไรต้องควรหลีกเลี่ยงเลยส่วนแนวทางที่สามารถทำได้ก็คือไม่เอ่ยชื่อไม่ให้เห็นตัวตนคนร้ายก็คือไม่ให้แสงคนร้ายนั่นแหละนำแสดงนำเสนอเรื่องราวของผู้ประสบเหตุแทนเพื่อสร้างตัวแบบในทางบวกว่าคนเหล่านี้ผ่านเรื่องราวเลวร้ายร่วมกันมาได้อย่างไรอัปเดตเหตุการณ์จาก เหตุการณ์ตามจริงตรงไปตรงมาไม่เร้าอารมณ์แล้วก็เน้นเรื่องราวการป้องกันและการเยียวยานี่เป็นหลักที่ถูกเผยแพร่ขึ้นมาด้วยความเป็นห่วงนะครับ ศาลยุติธรรมเองก็ได้ระบุแนวทางการดำเนินคดีกรณีเหตุรุนแรงที่มีเยาวชนเป็นผู้ก่อเหตุตั้งแต่การควบคุมตัวว่าจะต้องได้รับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเยาวชนและกฎหมายให้อำนาจพนักงานสอบสวนควบคุมตัวไว้ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องนี้นายสรวิทย์ ลิมปารังสีโฆษกศาลยุติธรรมครับท่านออกมาบอกถึงแนวทางการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีว่าเป็นการควบคุมตัวศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจะมีกระบวนการตรวจสอบการจับกุมตามกฎหมายซึ่งพนักงานสอบสวนต้องนำตัวเด็กหรือเยาวชนส่งศาลเยาวชนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ศาลตรวจสอบการจับก่อนว่าการจับกุมเด็กหรือเยาวชนมีการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของเด็กและเยาวชนเป็นไปตามกฎหมายกำหนดไว้หรือไม่ปกติเขาจะจับกุมเด็กหรือเยาวชนเนี่ยคุณผู้ชมในเรื่องของการกระทำความผิดตามกฎหมายได้ให้อำนาจพนักงานสอบสวนในการควบคุมตัวได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับส่วนมากจะนำตัวไปส่งศาลเยาวชนเพื่อให้ศาลนั้นใช้ดุลยพินิจว่าจะควบคุมตัวหรือจะให้ดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรต่อไปหลังจากการตรวจสอบการจับกุมศาลเองท่านก็จะรอดูรายงานการจับกุมจากพนักงานสอบสวนที่จะนำส่งให้ศาลพิจารณาว่าพฤติกรรมการพฤติกรรมพฤติกรรมการทำของเด็กรายนี้นั้นเป็นอย่างไรบ้างเช่นศาลดูว่าเด็กนั้นก่อเหตุยิงไปกี่คนสภาพทางจิตใจเขาเป็นอย่างไรมีประวัติการรักษาพยาบาลทางจิตหรือไม่การดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองนั้นเป็นอย่างไรพนักงานสอบสวนจะต้องใส่มาในรายงานให้ศาลได้ดูด้วยนะครับและในการตรวจสอบการจับกุมพนักงานสอบสวนเองก็จะต้องเดินทางไปที่ศาลเยาวชนด้วยซึ่งศาลนั้นท่านก็จะไต่สวนพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมถึงข้อมูลต่างๆมีข้อสงสัยอย่างไรก็จะถามพนักงานสอบสวนก็จะต้องใส่ลงมาในรายงานการจับกุมด้วยจากนั้นนะครับศาลท่านก็จะพิจารณาดำเนินการตามขั้นตอนว่าจะใช้ดุลยพินิจในการปล่อยตัวหรือจะควบคุมตัวเด็กหรือเยาวชนรายนั้นที่ก่อเหตุหรือไม่อย่างไรกรณีเด็กที่มีเรื่องของอาการป่วยทางจิตหากศาลเห็นว่าถ้าพ่อแม่เด็กดูแลเด็กได้จะให้พ่อแม่หรือผู้ปกครองดูแลและอาจวางมาตรการต่างๆกำหนดไว้แต่หากพ่อแม่เด็กดูแลไม่ได้อาจให้องค์กรหรือหน่วยงานที่ดูแลด้านเด็กมาดูแลแทนหรือสถานที่อื่นที่ศาลเห็นสมควรอย่างเช่นสถานดูแลทางจิตเวชแต่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติการของเด็กว่ารุนแรงมากน้อยเพียงใดและต้องใช้มาตรการอะไรที่จะเข้ามาควบคุมดูแลเด็กส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองนั้นตามกฎหมายหากเป็นเด็กหรือว่าเยาวชนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะพ่อแม่นั้นต้องรับผิดด้วยนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบเก้า เว้นแต่พ่อแม่จะพิสูจน์ข้อยกเว้นตามกฎหมายได้ว่าตัวพ่อแม่เองไม่ได้มีส่วนผิดแต่อย่างใด โฆษกศาลยุติธรรมท่านบอกเพิ่มเติมนะครับว่ากฎหมายนั้นให้ดูพฤติการของแต่ละเรื่องไปอย่างเช่นว่าในหนึ่งคดีนั้นเด็กทำผิดกฎหมายสิบคนศาลอาจใช้มาตรการที่ต่างกันไปตามสิบคนนั้นก็ได้ครับขึ้นอยู่กับพฤติการและความจำเป็นของเด็กแต่ละคนด้วย คุณผู้ชมครับภายในระยะ สี่ ปีประเทศไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์กราดยิงครั้งสำคัญสำคัญอยู่ สาม ครั้งที่เราจำได้ก็เริ่มตั้งแต่ปี หกสาม ที่โคราชปี หกห้า ที่หนองบัวลำพูล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนครับผู้ก่อเหตุเป็นเด็กอายุเพียงแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นคำถามตามมาก็คือว่าสังคมไทยมีความเครียดสะสมซุกซ่อนอยู่มากมายขนาดนั้นเลยหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะกับเด็กกับวัยรุ่นและในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในโลกที่ใครๆก็เป็นสื่อและแสดงความคิดความเห็นได้อย่างเปิดเผยทุกคนจะมีส่วนช่วยหยุดพฤติกรรมความรุนแรงหรือแม้แต่ป้องกันไม่ให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบในกรณีที่ไม่ดีอย่างนี้ได้อย่างไรบ้างคืนนี้เราจะมาร่วมวิเคราะห์ประเด็นนี้กับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ตอนนี้คุณหมอวิมลรัตน์อยู่ในสายกับผมแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอครับวันนี้เองจะขอเป็นคำถามนำถึงคุณหมอเองว่าประชาชนมีข้อสงสัยครับคุณหมอในฐานะที่เป็นจิตแพทย์เด็กด้วยเริ่มจากประเด็นแรกก็คือหลายคนเนี่ยพุ่งเป้าว่าอาจจะเป็นผลมาจากเด็กติดเกมไหมเพราะแฮชแท็กวันนี้ร้อนแรงมากเรื่องของเกมเนี่ยคุณหมอให้ความคิดเห็นกรณีนี้อย่างไรเกี่ยวกับเกมไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ อืมค่ะ คือต้องบอกว่าเกมเนี่ยทำให้เกิดความรุนแรงได้จริง
ครับ
แต่ไม่ทุกคน
อืม
เพราะมั่นใจว่าเด็กส่วนใหญ่ที่เล่นเกมก็เล่นเกมต่อสู้ค่ะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเด็กครึ่งโลกคงจะรุนแรงกันไปหมดละ
ใช่ ครับ
นะคะ เพราะว่าความรุนแรงมันคงไม่ได้เกิดจากเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง
ครับ
ค่ะ มันจะเกิดจากหลายๆอย่างเหตุรวมๆกันแล้วเผอิญมันเยอะไปหน่อย มันก็เลยทนไม่ไหวก็เลยต้องใช้ความรุนแรงในการที่จะแก้ไขปัญหา
อืม อืม ครับ
นะคะ อ่า อย่างเช่นตัวเขาเองก็คุมอารมณ์ได้ไม่ดี อ่า หรือตัวเองเขา ตัวเขาเองก็ป่วย แล้วก็อาจจะขาดการรักษาหรือการรักษายังได้ไม่ดีนะคะ
อืม
อ่า หรือว่าชีวิตของเขาก็ถูกกระทำความรุนแรงมา ถูกบูลลี่มา
อืม
หรือถูกทำร้ายมา
ครับ
แล้วเขาก็มาเล่นเกมอารมณ์ที่มันรุนแรงเหมือนกัน แล้วถึงเวลาพอมีอะไรมากระตุ้นวันนั้นก็ทำให้รู้สึกว่ายิ่งแย่
อืม
ยิ่งแย่ ยิ่งแย่
อืม
ก็เลยอ่ะ งั้นก็ใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา
ครับนั่น
มัน มันมัน มันจะต้องมีหลายๆอย่างปนกันค่ะ
ครับ
คงไม่ใช่ว่าเราดูหนังรุนแรง เราเล่นเกมรุนแรงเสร็จแล้ว เราจะกลายเป็นคนแบบนั้น แต่ถามว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดความรุนแรงได้ไหม เป็นได้ค่ะ
ครับถ้าถามต่อไปว่าเรื่องของพฤติกรรมเลียนแบบทีนี้หลายคนบอกว่าอาจจะดูจากหนังอาจจะดูจากเหตุที่เกิดในต่างประเทศตรงนี้พอจะเป็นต้นเหตุปัจจัยได้ในการแสดงออกที่เด็กทำให้เกิดความรุนแรงตามมาไหมครับพฤติกรรมเลียนแบบคุณหมอมองยังไงครับ
ค่ะ ก็ขนาดเราดูอะไรเสร็จแล้วเรายังเลียนแบบสิ่งที่เราดูเลยค่ะ แต่งตัวเหมือน
อืม
เห็นใครไปกินอะไรก็อยากกิน
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
คำพูดฮิตๆบางทีที่ขึ้นแฮชแท็กมา เราก็ยังคงเอาคำพูดนั้นมาโพสต์เหมือนกัน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราเคยเห็น แล้วมันตรงใจเราเนี่ย
อืม
เราเลียนแบบได้อยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่ถ้าสิ่งนั้นเห็นแล้วไม่ตรงใจ เราก็ไม่ทำ
อืม อ่า
นะคะอ่า ถูกไหมคะ เราไม่ได้ทำทุกเรื่องนะ
ครับ
เอ่อ เพราะฉะนั้นการที่ อ่า มัน มัน ก็เนี่ยแหละค่ะ คือ คือของบนโลกนี้มันไม่ค่อยเกิดจากอย่างเดียวหรอกค่ะมันเกิดจากหลายๆอย่าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นพอเราเห็นบนโลกออนไลน์
ครับ
เผอิญออนไลน์มันก็ดีตรงที่มันทำให้เราได้เห็นโลกกว้างมากเลย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นทั้งของที่เราอาจจะชอบแต่เราไม่เคยรู้ว่าสิ่งนี้มีมาก่อน
ครับ
เราก็มีโอกาสมากกว่าคนสมัยก่อนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้ตอนนี้เรื่องของความรุนแรงเนี่ย มันก็ มันก็เต็มไปหมดละค่ะ มันมีรุนแรงหลายรูปแบบ เพราะฉะนั้นถ้าบางคนดูเสร็จแล้ว ตรงใจพอดี เออก็
อืม
ก็ ก็ ก็อาจจะทำตามได้ เพราะว่าในจุดที่เรียกว่ามัน มัน มันแย่ จุดที่มันตัดสินใจที่จะทำเรื่องแย่ๆแล้วอะค่ะ บางทีพอ พอเราเคยเห็นสิ่งนี้มา เราก็ เราก็เลียนแบบ เพราะบางทีเราไม่เคยเห็น
ครับ
เราก็คิดไม่ทัน คิดไม่ถึงอะ ว่าเฮ้ย ทำอย่างนี้ได้ หรือว่าจะทำอย่างนี้ได้ต้องใช้วิธีไหน เราอาจจะไม่เคยเห็น บางทีก็นึกไม่ถึงนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เคยเห็นแล้วตรงกับเราพอดีเนี่ย
ครับ
การเลียนแบบเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะการเลียนแบบนี้ก็เป็นพื้นฐานการใช้ชีวิตรอดของมนุษย์อยู่แล้วค่ะ
ครับ
การที่เราโตมาได้ขนาดนี้มันก็ต้องเลียนแบบ
อืม
คนในครอบครัว เลียนแบบการใช้ชีวิตเราถึงจะอยู่รอดได้นะคะอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ครับ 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 อีกคำถามหนึ่งค่อนข้างจะละเอียดอ่อนต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะ แต่ต้องถามจริงๆเพื่อให้สังคมเกิดความเข้าใจว่าเราได้เห็นคลิปเด็กผู้ก่อเหตุ มีท่าทางอาการเบลอๆ มีการตอบคำถามตำรวจที่ไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ในฐานะที่คุณหมอวิเป็นจิตแพทย์เด็กเนี่ย เวลาเราดูอากัปกิริยาท่าทางแบบนี้ดูยังไงครับว่าวินิจฉัยยังไงครับว่าใครที่มีอาจารย์อาการทางจิตจริงๆ หรือใครกำลังแสดงอาการเพื่อจุดประสงค์อื่น โดยไม่ได้ป่วยทางจิตจริง คุณหมอดูยังไงฮะ
ค่ะ เราก็ต้องรู้จักโรคก่อน
ครับ
นะคะ โรคแต่ละโรคมีอาการที่ไม่เหมือนกัน ไม่ได้หมายความว่าอาการอันนี้อาการเดียวเนี่ยจะแบบโอ๊ยเป็นโรคนี้ไม่ใช่
อืม อืม
นะคะ คือการ การที่บางทีเขาแกล้งทำเนี่ย เราจะรู้เพราะว่ามันมาไม่ครบ <laughs> นะคะ
อืม อื ม
เออ มันมาไม่ครบ อ่ะ เหมือน เหมือนอย่างเอาแง่เราเทียบ เราเทียบโรคทางกายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ย เราจะ จะเข้าเกณฑ์ว่าเป็นโรคนี้ได้บางทีหมอเขายังบอกว่าขาดอีกหนึ่งข้อนะ เออ อย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เกือบละ
อืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทางหลักการแพทย์มันก็จะมีความชัดเจนของแต่ละโรคอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ การที่เราเห็นว่า เอ๊ะ ดูเหมือนอันนี้มีหลอนๆ หลอนข้อเดียวบางทีก็ไม่พอค่ะ <laughs> นะคะ มัน มันต้องมีอย่างอื่นปนด้วย แถมหลอนอันเนี้ยบางทีมันก็ต้องมีความเคลียร์อีก
ครับ
หลอน หลอนเสียงหรือหลอนภาพ
อา
อันนี้ก็ไม่เหมือนกันอีก
อา
หรือหลอนสัมผัสก็คนละแบบกัน
ครับ อืม
แต่บางครั้งคนไข้มาถ้าพูดสั้นๆ บางทีเขาบอกว่าเห็น ถามไปถามมาจริงๆไม่ใช่เห็นค่ะ
ครับ
ได้ยิน แต่มันได้ยินชัดมากจนเข้าใจว่ามันอยู่ตรงนี้อ่ะอย่างเงี้ยไม่ใช่เห็นละเป็นได้ยินละอย่างนี้ก็คนละเรื่องคนละโลกละเพราะฉะนั้นบางคนที่แกล้งอ่ะบางทีเขาไม่เข้าใจทางการแพทย์จริงๆจับโรคนั้นมาบวกโรคนี้อะไรอย่างนี้เราก็เอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้เนาะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราก็จะรู้ละว่ามันไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม ครับ อื มครับ ครับครับสุดท้ายครับอยากให้
เพราะฉะนั้นอย่างที่คลิปที่เห็นนี่บางทีเรายังบอกไม่ได้หรอกค่ะเพราะมันแค่
อ่า
มันแค่สิ่งเดียวค่ะ
แค่ส่วนหนึ่งใช่ครับสุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงครอบครัว
ใช่
คนที่กำลังดูข่าวเสพข่าวนี้อยู่โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองควรที่จะมีการกดดันเรื่องของการเรียนเรื่องของกดดันลูกหรือไม่อย่างไรทางจิตแพทย์มีข้อแนะนำไหมครับว่ามันอาจจะไปส่งผลกระทบต่อเด็กยังไงอยากให้คุณหมอทิ้งท้ายฝากถึงสังคมที่คนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
ค่ะคือสุดท้ายลูกเราจะโตขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จได้เนี่ยบางทีความสำเร็จเขาไม่ตรงใจเราค่ะ
ครับ
แต่ประสบความสำเร็จนะนะคะเออแต่นั่นคือชีวิตที่มีความสุขของเขาค่ะสิ่งที่อยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ก็คือ
อืม อืม
หนึ่งคือเราต้องทำตัวเราให้มีความสุข สองคือบางทีเราก็ต้องยอมรับเผื่อบางทีลูกเราไม่เหมือนเราบ้าง
ครับ
<laughs> นะคะ
อืม
การที่เราเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขและเชื่อมั่นว่าลูกเราเนี่ยทำได้ มันจะทำให้ลูกเรามีความเชื่อมั่นต่อไปค่ะว่าเขาจะทำได้
ครับ
แต่ถ้าเรามัวแต่ทำให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการตลอดเวลาแล้วเขาทำไม่ได้ สุดท้ายเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตเขามันทำอะไรก็ไม่ได้เป็นเด็กที่ไม่ประสบความสำเร็จเพราะนั้นจะทำสิ่งที่มันดีสิ่งที่มันไม่ดี คนก็คงจะมันมันไม่มันไม่มีคุณค่าอะไรอะค่ะเพราะนั้นบางครั้งมันอาจจะเลือกทำสิ่งที่มันแย่ได้
ครับ
นะคะเพราะนั้นก็อยากให้เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขและภูมิใจในความที่เป็นลูกของเราแล้วก็ฟังกันเยอะๆจะได้เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาร่วมโฟนอินกับรายการของเราครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิงวิมลรัตน์วันเพ็ญผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์นะครับคุณผู้ชมและนี่คือทั้งหมดของเรื่องดังหลังข่าวในวันนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ผมปฏิพัทธ์ เข็มทิศและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ